สวัสดีครับผม ดูนกครับผมดูนก สวยครับผมนกพิราบ เราจะบินให้ดูครับผม เต็มสวนสนามแล้วครับผม บรรยากาศภาพบรรยากาศตอนเช้า บุ้งครับผม ปลูกผักบุ้งไว้กินนะครับมียอดดีๆครับสวยๆนะครับผม ยอด ยอดของงอกออกมาก็ สวยๆครับผม พอได้กินอยู่